Showing off. Don't wanna have to wait tonight.
ครับ สวัสดีครับ สำนักคนสองล้อแซ่ไหล วันนี้ก็จะมีคลิปและผมจะทำคลิปเสนอ ให้ท่านทั้งหลายได้รับชมกันนะครับนิดหน่อยการเสริมหล่อก็ขอขอบคุณพี่ที่ไว้วางใจสำนักคนสองล้อแซ่ไหล ที่มาเสริมหล่อกันแล้วก็มาเสริม option ฟังก์ชันใหม่ๆขึ้นไปนะครับ วันนี้ผมจะมาเสนอนะเป็น streetglide เป็น streetglide SG 2022 เลยนะครับ โอ้โห ใหม่ล่าสุดเลยดูโลโก้เลยออกมาจากศูนย์ใหม่ๆ สดๆร้อนๆเลยวิ่งมานะครับ ขอขอบคุณจริงๆที่ไว้ใจให้คนสองล้อดูแลนะครับ ตัวนี้นะครับใส่ท่อ Destroyer ใหม่ล่าสุด oversize นะครับ oversize เลยนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะ เสียงเพราะนุ่มลึกนะครับ เสียงเพราะนุ่มลึกนะครับ วันนี้ streetglide ตัวนี้จะมาเสริมหล่อก็คือ 1 จะมาเปลี่ยนชุดท้ายทั้งหลายเนี่ยมาเป็นตัวท้าย CVO นะครับ จะเป็นท้าย CVO ซึ่งตอนนี้ออกมาจากศูนย์เลยใหม่ล่าสุดเลย เห็นไหมก็จะมีความสวยงามแต่สวยงามแบบฉบับรถ standard เดิมๆนะครับ จะเป็นไฟท้ายแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเราเปลี่ยนท้าย CVO แล้วเนี่ยเดี๋ยวหน้าตาเขาจะเปลี่ยนไปในแนวไหน และอีกกรณีนึงก็คือว่าที่ผมจะเสริมฟังก์ชันพิเศษนะครับ ก็คือนี่ นะฮะหน้าจอเนี่ยผมจะเปิดให้ดูนะฮะตัวนี้จะเป็น เดี๋ยวนะฮะ นี่จอเอ๊ะ
A few moments later.
แล้วจะมีฟังก์ชันเสริมพิเศษ จะมีฟังก์ชันเสริมพิเศษนะครับ ตัวนี้นะครับ SG 2022 นะครับนี่ฮะจะเป็นเห็นเป็นหน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตกัน ผมจะใส่เป็นเชื่อมต่อระบบ Apple CarPlay นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า หลังจากที่เสร็จแล้วเนี่ยความสะดวกสบายในการใช้หน้าจอเนี่ย มันจะมีขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ จากคนสองล้อแซ่ไหลครับผม
Lover, what's holding you down? I ain't like others. Don't let them hold your ground. I am in the summer sky. I am hearing all the lies. Don't turn your back on me, I'm here for you. I'll light your fire as the cold comes through. You'll be my passenger and I'll break through. I'll break through.
โอเคครับเรียบร้อยก็ SG 2022 ตอนนี้ก็ติดตั้งระบบ CarPlay นะครับเรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวผม เปิดให้ดูนะครับ ว่าเปิดยังไงโอเค อ่ะชาร์จเสร็จเลยเล่นเลย ก็จะ ย้ายโทรศัพท์เลยนะครับเข้าไปสู่ในระบบหน้าจอของเรานะครับก็จะมีทั้ง Google จะมีทั้ง Google จะมีทั้งโทรศัพท์จะมีทั้งแอปหลายๆอย่างที่อยู่บนโทรศัพท์เรานะครับก็จะเข้าไปสู่ ระบบหน้าจอของเรานะครับผม SG 2022 ระบบ HD ที่มีจอ แบบนี้ทั้งหมดสามารถอัพApple CarPlay ลงได้เลยนะครับก็เป็นอันว่า จบเรียบร้อยนะครับสมบูรณ์เดี๋ยวเราก็จะมาต่อกันด้วยท้าย CVO ต่อนะครับอ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับตามสเต็ปนี้นะครับขอบคุณครับ อันนี้ Google อันนี้ Google เพลง โอเค เลือกเพลงได้ตามใจชอบตามโทรศัพท์เลย นี่ <laughs> ครับ สำนักคนสองล้อแซ่ไหลเรียบร้อยก็ Streetglide 2022 นะครับก็ได้มาติดตั้งระบบ Apple CarPlay นะครับกับสำนักคนสองล้อแซ่ไหลแล้วก็ท้าย CVO นะครับเห็นไหมฮะ ทำการเปลี่ยนไปเรียบร้อยทั้งชุดนะครับท้าย CVO ก็ สวยงามไปตามท้องเรื่องครับผมก็โอเค คนสองล้อแซ่ไหลก็สำนัก คนสองล้อแซ่ไหลขอขอบคุณที่พี่ๆได้ไว้วางใจให้คนสองล้อแซ่ไหลดูแลและก็เสริมหล่อแล้วก็เสริมฟังก์ชันนะครับก็โอกาสหน้าอันนี้ก็จะเป็นจ็อบหนึ่งโอกาสหน้าก็เดี๋ยวมาว่ากันใหม่ว่าจะตกแต่งอะไรกันต่อนะครับเอาวันนี้พี่เขาเอาเท่านี้ก่อนขอขอบคุณครับคนสองล้อแซ่ไหลครับผม
My mind, I can feel it on my skin. It's coming down on me. Teardrops on my face. Water like misery. Let it wash away my sins. It's coming down on me. Let it wash away. I'd rather be dry, but at least I'm alive. Rain on me, rain, rain, rain on me, rain, rain. I'd rather be dry, but at least I'm alive. Rain on me.